ทวีพรคุณทวีพรมีปัญหาปวดประจำเดือน
ค่ะ
กับเป็นซีสต์ที่ปีกมดลูก
ค่ะ
มันปวดมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็ไปตรวจพบได้ไงว่าเป็นซีสต์ฮะ
คือปวดมาตั้งแต่เริ่มเป็นประจำเดือนแรกๆเลยอะค่ะคือจะถ้ามีประจำเดือนก็จะปวดท้องมาก
อืม
แบบขาเดินไม่ไหวเลยค่ะขาสั่นไม่มีแรงอย่างเงี้ย
อืมอืม
ค่ะก็
ก็คือไปทำงานไปเรียนไม่ได้
ไปเรียนไม่ค่อยไหวค่ะ
ไม่ไหวเลยนะฮะเคยไปหาหมอไหมคะ
ค่ะ ก็ไม่เคยไปค่ะเพราะว่าพอปวดก็กินยาแก้ปวดตลอด
ปวดก็กินยาแก้ปวดอ่าฮะ
ค่ะ แล้ว
แล้ว
ก็เมื่อกลางปีที่แล้วไงค่ะมัน
คือทุกปีก็เอ้ยทุกเดือนก็จะเป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้มาตลอดค่ะ
เอางั้นผมขออนุญาตถามอาจารย์คือกรณีที่พอผู้สุภาพสตรีจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะมียาแก้ปวดปวดประจำเดือนเนี่ยพกติดตัวไว้ ทานเป็นประจำทุกเดือนอย่างนี้มันอันตรายไหมครับอาจารย์หรือว่ามีผลข้างเคียงอะไรไหมครับ
คือ ในช่วงแรกๆที่เริ่มเป็นประจำเดือนเนี่ยนะฮะมันก็อาจจะมีปวด
อืม
หลายๆเดือนติดกันแต่พอนานเข้านานเข้าเนี่ยมันควรจะซาลงนะฮะมันอาจจะปวดนิดหน่อยแค่นั้นที่เราไม่ต้องทานยา
ครับ
แต่ถ้าปวดมากเป็นประจำอย่างเงี้ยควรจะต้องไปพบแพทย์
อ๋อของหนูปวดเยอะขึ้นไหมฮะ
ปวดค่ะปวดเยอะตลอดเลยทุกเดือน
มากขึ้น
ค่ะ
แล้วมีได้ไปตรวจ
ไม่ได้ไปตรวจเลยค่ะ
ยังไม่เคยไปตรวจเลย
<laughs> ค่ะ
เอาแล้วมาทราบได้ไงว่าเป็นซีสต์ที่ปีกมดลูก
ก็กลางปีที่แล้วค่ะคือประจำเดือนนี่มาทั้งเดือนเลยอะค่ะ
อ่า มาทั้งเดือนเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เกือบ30 วันนั่นก็คือมี
มีประมาณ28วันนะคะ
โอ้โหนี่ผิดปกติใช่ไหมครับอาจารย์
ก็ผิดปกติแล้วปกติจะมี3-5วันถ้าจะลากยาวไปก็ไม่เกิน7วัน
อืม ไม่เกิน7 วันอันนี้มาตั้ง20 กว่าวันไปหาวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ ก็ไปหาอีกเดือนหนึ่งอะค่ะก็ไปหาหมอ
โอ้โหทนมาให้เดือนหนึ่งแล้วไปหาอีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วคุณหมอตรวจแล้ว
ตอนแรกก็เจาะเลือดก็ไม่เจออะไรค่ะก็ทีนี้ก็หมอก็ส่งเข้าไปห้องอัลตราซาวด์ค่ะ
พบอะไร อืม ครับ
แล้วก็เจอซีสต์ที่ปีกมดลูกข้างซ้ายค่ะ
ขนาด
2 เซนค่ะ
2 เซนถือว่าใหญ่ไหมครับอาจารย์นภัยครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่
สองเซนไม่ใหญ่แต่ก็
<laughs> แต่ก็ไม่ดี
ส่งผลกระทบ ที่ทำให้มีอาการปวดประจำเดือนได้เอซีดก็จะเป็นอย่างที่อาจารย์เล่าใช่ไหมครับว่ามันเกิดจากการตกค้าง
ค่ะ คือถ้าเป็นซีสต์จริงๆอะนะคะก็คือก็เยื่อบุโพรงมดลูกไปเจริญผิดที่นั่นแหละค่ะ
อืมนะฮะอ่ะคุณหมอแนะนำว่าต้องรักษายังไงครับ
คุณหมอบอกว่าต้องผ่าค่ะแต่ว่าตอนนี้มันยังเล็กอยู่ยังไม่อันตรายเท่าไหร่อะค่ะก็เลยให้รอดูไปก่อน
แล้วระหว่างนั้นให้ทานยาหรือ
ก็ ให้ยามาทานค่ะ
ให้ยามาทาน
ค่ะ
ทานมันจะเป็นยากลุ่มอะไรครับอาจารย์ครับ
ฮอร์โมนนะคะ
อ๋อเป็นลักษณะของฮอร์โมนเพื่อที่จะขับมันออกไปหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะถ้าปรับระดับฮอร์โมนให้ มันปกติ
ครับ
ซึ่งฮอร์โมนมันมีหลายตัวนะคะเขาก็จะใช้ปรับไปปรับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ถ้ามันปกติบางทีมันก็หายไปเองได้
อ๋อก็โอกาสที่จะหายไปก็ได้นะฮะแล้วหนูทานอยู่นานเท่าไหร่ฮะ
ทานประมาณอาทิตย์กว่าๆค่ะ ก็คือพอทานปุ๊บประจำเดือนก็หยุดปั๊บเลยค่ะ
พอทานปุ๊บประจำเดือนอ๋อเพราะว่าทานเป็นฮอร์โมนเข้าไป
ค่ะ
เดี๋ยวมันก็ประจำเดือนก็หยุด
ค่ะ
อาการปวดยังมีอีกไหม
ก็มีปวดแต่น้อยลงอะค่ะ
ปวดแต่น้อยลง
ตอนที่ทานยาหมออะค่ะ
อ่าฮะตอนนั้นใจชื้นไหมว่าจะหายละดีขึ้น
ก็นิดนึงอะค่ะ
นิดหนึ่ง
แต่กลัวกลัวผ่า กลัวโดนผ่า
อ๋อกลัวโดนผ่าแล้วต้องทานต่อเนื่องมาจนนานแค่ไหนฮะ
ก็พอยาหมอที่หมอให้มาหมดอะค่ะ
อืม
ก็ทีนี้ประจำเดือนก็กลับมาค่ะแล้วก็ปวดท้องมากเลย
ปวดมากขึ้นไหม
มากขึ้นค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นในกลุ่มคนเหล่านี้ถ้าเกิด ฮอร์โมนที่แพทย์จ่ายก็จะต้องทานไปตลอดเหรอครับอาจารย์
คงไม่ตลอดนะคะมันก็จะต้องทานไปประมาณ3-4 เดือนนะคะ ค่ะ
อ๋อประมาณ3-4เดือน
ค่ะ
นะฮะแต่ของน้องทวีพรเนี่ยแค่เดือนหนึ่ง
ประมาณอาทิตย์กว่าๆเองค่ะ
ประมาณที่กว่าๆที่ทานฮอร์โมนไป
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
ซึ่งโทษนะคะซึ่งจริงๆหมอก็ต้องนัดพบอีกใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ให้ทานอาทิตย์เดียวแล้วหยุดคือหมออาจจะต้องให้ลองทานดูก่อนแต่ว่า
ค่ะ
อืม
หมอก็จะนัดเมื่อยาหมดนะฮะ
หมดก็ต้องกลับไปหาท่าน เพื่อที่จะทานต่อ
ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่เราไม่ได้ไป
พอยาหมดก็คุณแม่ก็ให้ทานบิมสีเขียวเลยอะ
อ๋อคุณแม่ไปเจอบีมสีเขียวก็เลยให้ทานเลย
ค่ะเพราะว่าปวดท้องมากแบบไม่ไหวเลยปวดท้องมากกว่าเดิมอะค่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว พอทานไปอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างอาทิตย์หนึ่งนั้นดีขึ้น
ใช่ค่ะประจำเดือนหยุด
แต่พอ ยาหมด คุณแม่ก็เลยให้ทานบิมแทนเลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าเห็นหนูไม่ไหวแล้วอะปวดท้องมากเนี่ย
ทานแค่ไหนฮะ
ทานวันละ6 เม็ดค่ะ
วันละ6 เม็ดเลยโอ้โห อาจารย์พิเชษตาโตเลยทำไมทานอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วยังไงครับพอทานเข้าไปวันละ6 เม็ดกี่วันถึง
ก็เริ่มดีขึ้นเลยค่ะก็การปวดก็หายค่ะทานกับน้ำมังคุดด้วย
อ๋อมีน้ำมังคุดเข้าไปด้วย
ค่ะ
อาจารย์ครับอธิบายให้หน่อยครับ
ครับก็ของแปลกปลอม แคปซูลสีเขียว ก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้มีมากขึ้นก็จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะครับทีนี้เมื่อกี้บอก6เม็ดที่ผม ทำท่าตกใจก็คือผมลืมไปว่าเธอรู้ว่ากำลังจะกำจัดสิ่งแปลกปลอมก็คือซิสคือตามปกติในอาการทั่วๆไปเราจะไม่ถึง6อย่างกรณีเป็นเนื้องอกเป็นซิสเนี่ย4เม็ด6เม็ดเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา
ครับ อ๋อ ครับ อืม
นะฮะมันจะได้ไปเร็วๆแล้วน้ำมังคุดก็ช่วยกันนะฮะแต่ถ้าให้กินคนละเวลานะฮะมันก็จะช่วยกันไปจัดการได้อย่างรวดเร็วมาก
ครับ คือสูตรของการดื่มน้ำมังคุดกับแคปซูลสีเขียว
ถ้ากรณีจัดการกับสิ่งแปลกปลอมก็ให้กินคนละเวลากัน
คนละเวลานะครับเช่นท่านดื่มน้ำเช้า
ครับ ก็
ก็แคปซูลกลางวัน
ให้ห่างกัน2 ชั่วโมง
ประมาณ2ชั่วโมง
ครับ
นะครับทานอยู่นานแค่ไหนคะ สูตรนี้
ทานประมาณ2 เดือนค่ะ
2 เดือนก็คือวันละ6
ค่ะ
เม็ด
น้ำมังคุดก่อนนอนหนึ่งซองค่ะ
กับน้ำมังคุด 1ซองแล้วระหว่างนั้นเป็นยังไงฮะ
ก็ปกติค่ะประจำเดือนก็มาปกติเลยแล้วก็ปวดท้องน้อยลงค่ะ
ปวดท้องน้อยลง
ค่ะ
มีอะไรผิดปกติไหมฮะ
ซิสยังอยู่ไหม
ไม่มีค่ะ
เออไอ้เจ้าก้อนผิดปกติที่เรากังวลอยู่ยังอยู่ไหม
ก็คุณหมอก็นัดไป พบค่ะเดือน
อืม
มกราปี57นะคะ
มกรา57ที่ผ่านมาก็คือหลังจากที่ดื่มน้ำมังคุดและแคปซูลวันละ6เม็ดเป็นเวลา1เดือน
ค่ะ ประมาณ2 เดือน
ประมาณ 2เดือนไปหาคุณหมออีกครั้งหนึ่งที่เคยตรวจเราว่าเราเป็นซีสต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านทำไงฮะตรวจยังไงครับ
ก็กดดู กดตรงที่เป็นนะคะตรง
อ่า
เขาก็บอกว่า คำไม่เจอแล้วค่ะ
คลำไม่เจอแล้ว
ค่ะ
แล้ว
แล้วก็เขาก็เลยส่งไปห้องอัลตราซาวด์อีกรอบหนึ่งค่ะ
ไปอัลตราซาวด์ให้มั่นใจละว่ายังอยู่ไหม
ค่ะ ก็ไม่เจอแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ ไม่เจอแล้ว
ค่ะ
เอออันนี้คือกรณีที่เราพอจะอธิบายได้ไหมฮะอาจารย์
ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้นี้ ก็คือว่าซีสต์มันก็คือของแปลกปลอมถ้าภูมิคุ้มกันของเราสร้างขึ้นมามันก็จัดการได้
อืม
แคปซูลมันไปทำหน้าที่ตรงนั้นนะฮะเพิ่ม TH1 TH17 แล้วก็
ครับ
TH9
ครับ
มันก็ไปกระตุ้น killer cell หรือเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นนะครับ
อืม
ไอ้2 เซนนี่มัน จิ๊บจอยอ่ะนะฮะถ้า8 เซนก็ยังจัดการได้ใน 4 เดือนนะฮะเราก็มีมาแล้วครับ
ครับ อืม คือแต่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย
ครับ
นะครับซึ่งก็ถ้าท่านใดที่ต้องการใช้สูตรนี้ในการขจัดสิ่งแปลกปลอมของร่างกาย อย่างที่ว่า
ก็ฉมัง
นะครับก็คือน้ำมังคุด1ซองต่อวัน
ชัดเจน ครับครับ
กับแคปซูลสีเขียว
6 เม็ด
6เม็ด
ครับ
นะครับเอาละครับขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยค่ะขอบคุณครับ